โอ้นี่โยมอันนี้ศาลาสันเขาเพิ่นเด้นี่ ที่โยมเห็นอยู่นี่ เบิ่งดู สภาพเป็นจังได แต่กี้เพิ่นก็ขึ้นมาสันนี่แหละแต่ว่ากัดด้วยความ สภาพที่ผุพังไปตามกาลเวลา นี่เนาะ หมอกสันเขาเพิ่น บ่อนนี้ก็เป็นกุฏเพิ่นบ่อนนี้ เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่พุ่นน่ะ ย่างไปเบิ่งเพิ่นก่อน มาหน่อยมาต้อนรับ หลวงตา เฮ็ดหยังเลยเนี่ย ฮะ
เติมแก๊ส ไปเติมแก๊สว่าสิไปร้านซ่อมไปหาผู้เห็นแล่นเบิดน้ำมัน
โอ้ย อยู่จังซี่บ่แต่ละมื้อแต่ละเว็น นี่บ่กุฏิอยู่
หมองอยู่
เอา